สวัสดีค่ะทุกคน พามาดูสถานการณ์น้ำค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนพระรามหกจ้า สถานการณ์น้ำตอนนี้นะคะ วันที่ สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่เห็นเลยค่ะทุกคนน้ำเยอะมากนะคะ นี่คือเขื่อนพระรามหกค่ะ และที่เห็นไกลๆตรงนู้นค่ะทุกคน นั่นคือวัดสตือค่ะ น้ำเยอะเช่นกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะดูที่ขอบตลิ่งค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะน้ำ เดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนดูใกล้ๆค่ะ วัดสตือนะคะ เนี่ยค่ะ วัดสตือที่ทุกคนเคยไปไหว้พระนะคะ จากที่เห็นก็น่าจะท่วมไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นมาบนสันเขื่อนค่ะ ดูค่ะทุกคนน้ำเชี่ยวน้ำวนมากเลยนะคะ น่ากลัวค่ะ น้ำเยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราข้ามมาดูฝั่งนี้ค่ะ ผักตบชวาเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูต่อฝั่งนี้ค่ะ เราเดินออกมาจากเขื่อนพระรามหกอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะทุกคน ข้างหน้านี้นะคะก็คือประตูน้ำพระนารายณ์ค่ะ ไปดูน้ำกันค่ะทุกคน นี่นะคะซูมให้เห็นตามป้ายเลยค่ะ ประตูน้ำพระนารายณ์ น้ำไหลเชี่ยวไหลแรงค่ะทุกคน ถ้ายืนตรงนี้นะคะได้กลิ่นโคลนแบบกลิ่นแรงมากเลยค่ะ น้ำจากประตูน้ำพระนารายณ์ตรงนี้นะคะ ก็จะไหลไปนู่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตามเส้นทางนี้นะคะ จะไปยังคลองระพีพัฒน์ค่ะ เดี๋ยวจะแพลนภาพกลับมาให้ดูโดยรอบอีกทีนะคะ กลับมาตรงนี้นะคะ คือประตูน้ำพระนารายณ์นะคะ ตรงนี้คือถัดมาค่ะ เขื่อนพระรามหก มาเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือวัดสตือค่ะทุกคน เราออกจากเขื่อนพระรามหกแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอเสาไห้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือเรานี่คือน้ำเยอะเลยนะคะ จะสังเกตว่ามีรถขึ้นมาจอดข้างทางก็คือหนีน้ำจากข้างในเนี่ยแหละค่ะ ข้างในน้ำท่วมนะคะ ก็ต้องเอารถขึ้นมาจอดด้านบนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าฝั่งซ้ายนี่ติดกับแม่น้ำป่าสักค่ะทุกคน น้ำท่วมเอ่อขึ้นมาถึงนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนแวะเข้าไปดูข้างในตรงนี้ค่ะ วัดตะเฆ่ค่ะ เราขับมาถึงโรงเรียนวัดตะเฆ่แล้วค่ะ ดูข้างหน้าค่ะทุกคน เราไม่น่าจะไปต่อได้แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะมาก น้ำมาถึงนี่แล้วค่ะ ต้องใช้เรือแล้วค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบปัญหาน้ำท่วมตอนนี้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ